รองเท้าฉันน่ะ นี่แม่ตั้งใจแกล้งฉันใช่ไหม
แม่ขอโทษแม่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
โอ๊ยแม่ถือถ้วยภาษาอะไรเนี่ยฮะ แก่แล้วยังซุ่มซ่ามอีก ดูที่รองเท้าฉันเลอะหมดเลยอะเพิ่งซื้อมาใหม่ด้วยเนี่ย
แม่ขอโทษแม่ไม่ได้ตั้งใจ
ขอโทษแล้วรองเท้าฉันมันหายเลอะไหม
แล้วลูกจะให้แม่ทำยังไง
ไม่รู้อ่ะใครทำเลอะคนนั้นก็ต้องรับผิดชอบ แม่เอารองเท้าไปทำความสะอาดให้ฉันเลยนะ
นี่นกแหวนวงนี้เป็นไงพี่ว่าสวยดีนะ
ไม่เอาอ่ะ พวงนี้เพชรมันเล็กไปอะค่ะ แหวนแต่งงานทั้งทีอะ นกอยากได้เพชรเม็ดใหญ่ๆอะค่ะจะได้เอาไปอวดเพื่อนได้อะ พี่ตาว่า วงนี้เป็นไงคะเพชรเม็ดใหญ่ดีนะคะ
มันมันมันก็สวยดีนะแต่ พี่ว่า ราคามันแพงไปอ่ะ คือถ้าเราใช้ ใช้เงินซื้อแหวนหมด แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนไป จัดงานแต่งอ่ะ ไหนจะ ค่าใช้จ่ายอย่างอื่นด้วยอ่ะ
พี่ตา แค่นี้ก็ให้นกไม่ได้หรอคะ แหวนแต่งงานอ่ะมันมีค่าสำหรับผู้หญิงมากเลยนะคะ ไม่รู้ล่ะนกจะเอาวงเนี้ยค่ะ
<laughs> จ้าจ้าจ้าซื้อให้ก็ได้จ้า
จริงนะคะ
ครับ
อืมนกรักพี่ตาที่สุดเลยค่ะ
ครับพี่ก็รักนกนะ เออนก พี่มีเรื่องจะบอกอ่ะ
อะไรเหรอคะ
เออคือ วันนี้แม่พี่เขามาจากต่างจังหวัด เขาจะมาอยู่กับเราสักพักหนึ่งนะ
อ้าว แล้วทำไมพี่ตาเพิ่งมาบอกนกอะคะ
คือแม่พี่เขามาบุบปับอ่ะพี่เองก็เพิ่งรู้วันนี้เหมือนกัน เออนกไม่ติดอะไรใช่ไหมอ่ะ
ก็ไม่ติดอะไรหรอกค่ะ นกก็แค่ รู้สึกไม่ชินเวลามีคนอื่นมาอยู่ที่บ้านด้วยอะค่ะ
คนอื่นที่ไหนกันล่ะนก นั่นแม่พี่นะ
นกก็แค่กลัวว่า ถ้าแม่ท่านมาอยู่ที่บ้านด้วยแล้วมันจะ วุ่นวายกันไปใหญ่อะค่ะ คนแก่อะ บางทีก็ไม่ค่อยเข้าใจหนุ่มๆสาวๆอย่างเราหรอกค่ะ นกไม่อยากมีปัญหาค่ะ
นี่นกถ้าเป็นเรื่องนั้นน่ะ หมดห่วงไม่ได้เลยนะ เพราะว่าแม่พี่อ่ะ เขาอยู่ง่ายกินง่าย อีกอย่างหนึ่ง ยังไงเราแต่งงานกันไปแล้วนกก็ต้องรู้จักกับแม่พี่อยู่ดี มาทำความรู้จักกันตั้งแต่ตอนนี้มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ
<sighs> ก็ได้ค่ะ
ขอบคุณนะครับที่เข้าใจพี่อ่ะ น่ารักที่สุดเลย อืม สวัสดีครับแม่มาเดี๋ยวผมช่วยถือ
จ้าสวัสดีจ้ะ
นกสวัสดีแม่พี่สิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
แม่ครับ นี่นกแฟนผมเองฮะ
แฟนแกเหรอเนี่ยอืมสวยนะเนี่ยอืมแม่จะได้มีลูกสะใภ้สวยๆเหรอเนี่ย แม่ฝากลูกชายด้วยนะ
เรื่องนั้นคุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะ พี่ตาคะ นกหิวแล้วอะค่ะเราออกไปหาอะไรกินข้างนอกกันดีกว่าไหมคะ
อืม พี่ว่าก็ดีนะ แม่ครับ เดี๋ยวเราออกไปหาอะไรกินด้วยกันนะฮะ
ไม่ได้นะคะ
ทำไมล่ะนก นกรังเกียจแม่พี่เหรอ
เปล่าค่ะนกไม่ได้รังเกียจนะคะ คือนกเห็นว่าคุณแม่เพิ่งเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะคะให้คุณแม่ท่านพักผ่อนก่อนดีกว่านะคะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกแม่ไม่เหนื่อยหรอกไปเปิดหูเปิดตาก็ดีนะ
อืม
อืม
เอ่ม พอดี นกอยากจะมีเวลาส่วนตัวกับพี่ตะนะคะ แล้วก็ คิดไว้ว่าจะไปคุย plan กันเรื่องงานแต่งด้วยนะคะ หวังว่า คุณแม่จะเข้าใจนะคะ
ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่นก แม่พี่เขาอุตส่าห์เดินทางมาตั้งไกล พี่ก็อยากให้ท่านได้เที่ยวได้กินอะไรดีๆบ้าง แม่ครับ เดี๋ยววันนี้เราไปกินสเต็กในห้างกันนะฮะ
ไหนพี่บอกว่าจะเก็บเงินไว้ใช้ในงานแต่งของเราไงคะ จะเอามาใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
นก นี่แม่พี่นะ
แม่งั้นแม่ไม่ไปก็ได้จ้ะ
ไม่ไปได้ไงล่ะแม่ เราไปกันให้หมดนี่แหละ
โอ๊ยแม่พี่ก็ไม่อยากไปอะไรพี่จะไปบังคับทำไมล่ะคะ
งั้นลูกสองคนไปกันเถอะ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวแม่หาอะไรกินในบ้านลูกก็ได้
แต่ในบ้านไม่มีอะไรกินนะครับ
มีสิคะ ก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไง
นกจะให้แม่พี่กินของแบบนี้เนี่ยนะ
ของแบบนั้นมันไม่ดียังไงอะคะ นกกับพี่ยังกินได้เลยอะ ไหนพี่บอกว่า แม่พี่อะเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายไงคะ คุณแม่ กินได้ใช่ไหมคะ
ได้จ้ะ
เห็นไหม
คุณแม่ไม่ไปแน่นะครับ
ไม่ไปหรอกไปกันเถอะ
รีบไปกันเถอะค่ะพี่ตานกหิวแล้วอะค่ะ
งั้นนกรอพี่อยู่หน้าบ้านนี่แหละ เดี๋ยวพี่พาแม่เข้าไปในบ้านก่อน ไปครับแม่
เร็วนะคะ
คุณลูกค้ารับเมนูอะไรเพิ่มไหมคะ
พี่ตาเอาอะไรไหมคะ ไม่เอาละค่ะ
รอสักครู่นะคะ
เป็นไรอะพี่ไม่อยากกินสเต็กหรอ
เปล่าหรอก คือ พี่ก็แค่รู้สึกไม่ดีที่เรา ปล่อยให้แม่อยู่บ้านนั่งกินมาม่า ส่วนเรามานั่งกินสเต็กกัน
โอ๊ย นึกว่าเรื่องอะไร พี่จะคิดมากทำไมอะคะ แม่แกก็ไม่เห็นบ่นอะไรสักหน่อย
แต่ยังไงก็ พี่ก็รู้สึกไม่ดีอยู่ดีอะ
เออนี่พี่ก่อนเรากลับอะพี่พาฉันไปซื้อรองเท้าแตะหน่อยสิ พอดีฉันเจอรองเท้าแตะแบรนด์เนมรุ่นใหม่มันออกมา ฉันอยากได้อะ
นก คือแค่รองเท้าแตะถึงกับต้องใส่แบรนด์เนมเลยเหรอ คู่ละไม่ถึงร้อยมันก็มี ทำไมเราไม่หา ถูกๆใส่ไปอ่ะ
น่าพี่คู่ละแค่ไม่กี่พันเองนะคะ
นก ตอนพี่ชวนแม่มากินข้าว นกยังหาว่าพี่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายอยู่เลย แต่นี่นกจะให้พี่ซื้อรองเท้าคู่ละเป็นพันให้เนี่ยนะ
โอ๊ย พี่จะบ่นอะไรนักหนาเนี่ยคะแค่นี้เองอะ นี่เราจะแต่งงานกันอยู่แล้วนะคะไก่แค่รองเท้าแตะคู่เดียวพี่ยังซื้อให้นกไม่ได้เลยอะ แล้วอย่างเงี้ยพี่จะเลี้ยงนกไหวเหรอคะ
แต่มันแพงมากนะนก แถมมันยังไม่มีความจำเป็นที่เราต้องใส่รองเท้าแพงๆแบบนั้นด้วยอ่ะ
ก็ได้ นกจะใส่รองเท้าแตะคู่ถูกๆให้เพื่อนมันหัวเราะเยาะกันไปเลยว่านกอะ มีแฟนกระจอก ปล่อยให้นกใส่รองเท้าแตะคู่แล้วไม่ถึงร้อย
นก อ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวพี่ซื้อให้
ก็แค่นั้นน่ะ
อ้าวกลับกันมาแล้วเหรอลูก
ครับแม่ แม่นี่ แม่กินบะหมี่เหรอครับ
จ้ากินลงท้องไปมันก็อิ่มเหมือนกันนั่นแหละ
งั้น แม่รอผมเดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวผมไปซื้อข้าวมาให้
พี่ตา แม่ก็กินไปแล้วนี่คะแล้วจะต้องออกไปทำไมอีกอะคะ
นั่นน่ะสิไม่ต้องไปหรอก
ไม่ได้ครับแม่ ผมรู้สึกผิดมาก แม่รอผมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมกลับมาครับ
พี่ตา ลองรองเท้าแตะคู่ใหม่ดีกว่า นี่แม่ ถ้ากินเสร็จแล้วเนี่ยก็ขยับไปหน่อยฉันจะนั่ง
ที่นั่งก็ต้องเยอะแยะ ทำไมลูกจะต้องมานั่งตรงนี้ล่ะ
ก็ปกติ ฉันชอบนั่งตรงนี้
อืม
เฮ้ย โอ้ย สวยสมราคาจริงๆเลยอ่ะคู่หลายพันเลยเนี่ย
รองเท้าแตะธรรมดามันแพงด้วยเหรอลูก
ก็แพงอยู่นะแม่ แต่ ที่แน่ๆเนี่ย แพงกว่าเสื้อผ้าที่แม่ใส่อยู่ทั้งตัวแน่นอน นี่แม่ แล้วถ้าจะกินบะหมี่เนี่ย เอาเข้าไปกินในครัวนู่น ตรงนี้มันห้องรับแขก ถ้าเกิดแม่ทำเลอะหกโซฟาขึ้นมาทำไงอะ ของแพงๆทั้งนั้นเลยนะแม่ตรงเนี้ย
เออแม่ขอโทษจ้ะงั้นแม่ไปก็ได้จ้ะ
รองเท้าฉันอะ นี่แม่ตั้งใจแกล้งฉันใช่ไหม
แม่ขอโทษแม่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
โอ๊ยแม่ถือถ้วยภาษาอะไรเนี่ยฮะ แก่แล้วยังซุ่มซ่ามอีก ดูที่รองเท้าฉันเลอะหมดเลยอะเพิ่งซื้อมาใหม่ด้วยเนี่ย
แม่ขอโทษแม่ไม่ได้ตั้งใจ
ขอโทษแล้วรองเท้าฉันมันหายเลอะไหม
แล้วลูกจะให้แม่ทำยังไง
ไม่รู้อ่ะใครทำเลอะคนนั้นก็ต้องรับผิดชอบ แม่เอารองเท้าไปทำความสะอาดให้ฉันเลยนะ
ก็ได้เดี๋ยวแม่เอาไปทำความสะอาดให้นะ
เก็บถ้วยไปด้วยสิแม่
อ๋อนี่แม่ แล้ว เบาๆกับรองเท้าฉันด้วยล่ะ คู่เนี้ยมันแพง
มาแล้วครับแม่ นกแม่พี่ล่ะ
อยู่หลังบ้านนะคะ
โอ้แล้ว แม่พี่ไปทำอะไรหลังบ้านอ่ะ แม่ นี่แม่ทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อแม่ทำความสะอาดรองเท้าแฟนแกอะ
แล้วแม่ทำไมไม่ให้นกเขาทำเองล่ะครับ
เออแม่ทำบะหมี่หกรสรองเท้าแฟนแกน่ะแม่ก็เลยเอามาทำความสะอาดให้ได้ข่าวว่ารองเท้าคู่นี้มันแพงด้วยไม่ใช่เหรอ
แม่ไม่ต้องทำแล้วครับ
ใจเย็นๆลูก
อะไรของพี่เนี่ยมาโยนรองเท้าใส่ฉันทำไม
พี่น่าจะถามนกมากกว่านะ ว่าทำไมนกให้แม่พี่มาล้างรองเท้าให้แบบเนี้ย
ก็แม่พี่ทำเลอะอะ แล้วนี่แม่ไปฟ้องอะไรพี่ตาเขาล่ะ
แม่พี่ไม่ได้ฟ้องอะไรทั้งนั้นแหละนก แต่นกทำเกินไปแล้วนะ นี่แม่พี่นะนกไม่ใช่คนใช้ นกให้ผู้ใหญ่มาล้างของต่ำๆแบบนี้ได้ไง
ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยอะพี่จะอะไรนักหนาเนี่ย
นกไม่เป็นน่ะแต่พี่เป็น ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยพี่ยังไม่เคยกล้าใช้แม่พี่ล้างรองเท้าให้แบบนี้เลย แล้วนกมีสิทธิ์อะไร
อย่าทะเลาะกันเลยลูก
แม่นั่นแหละเงียบไปเลยเพราะแม่นั่นแหละทำให้เราสองคนทะเลาะกันเนี่ย
นกนั่นแหละที่ต้องเงียบอ่ะ
นี่ พี่พี่กล้าตะคอกฉันขนาดนี้เลยเหรอ ทั้งๆที่ฉันไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะนะ แม่พี่ต่างหากที่เป็นคนทำบะหมี่มาหกใส่รองเท้าคู่ใหม่แพงๆของฉันน่ะ
มันแพงมากเหรอนก ไอ้รองเท้าเนี่ย มันมีค่ากว่าแม่พี่เหรอนก
นี่แม่ เห็นผลงานของแม่หรือยังที่ทำให้แฟนเขาทะเลาะกันอ่ะ อ๋อ หรือว่านี่เป็นแผนของแม่ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมที่ตั้งใจจะทำให้เราสองคนทะเลาะกันใช่ไหม
นก ขอโทษแม่พี่เดี๋ยวนี้
นกไม่ขอโทษ นกไม่ผิด
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ได้ครับแม่ ขอโทษแม่พี่เดี๋ยวนี้
นกบอกว่าไม่
ได้ มันสำคัญมากใช่ไหมรองเท้าคู่นี้ ก็ไม่ต้องใส่
พี่ทำบ้าอะไรเนี่ย แม่แม่ดูเอาแล้วกันนะ ก่อนที่แม่จะมาที่นี่ ฉันกับพี่ตาไม่เคยทะเลาะกันเลย แม่นี่มันตัวซวยจริงๆอะ
หยุดโทษคนอื่นได้แล้วนก นกนั่นแหละที่เป็นตัวสร้างปัญหา นี่พี่ไม่คิดเลยนะ ว่านกจะเป็นคนแบบนี้ พี่แบบ พี่พี่ทนคบกับผู้หญิงแบบนกมาได้ยังไงตั้งนาน ฮะ
พี่ตา พี่จะพูดขนาดเนี้ย พี่ก็เลิกกับนกไปเลยดีกว่าไหม
เก่าดิ ดีเหมือนกัน พี่ก็อยากเลิกเหมือนกัน
อะไรนะ พี่พี่พูดจริงเหรอ พี่พี่จะเลิกกับนกจริงๆเหรอ
จริงซะยิ่งกว่าจริงอีกนก
ไม่ได้นะพี่พี่พี่จะเลิกกับนกไม่ได้นะนกแค่พูดประชดเฉยๆเองอะ
แต่พี่จะเลิก
นั่นงานแต่งงานของเราอะงานแต่งอะ
ก็ไม่ต้องแต่งไงนก พี่ก็ไม่อยากแต่งกับผู้หญิงที่ไม่ให้เกียรติแม่พี่เหมือนกัน
ไม่อะพี่ตา
ไปกินข้าวกันเลยครับแม่
พี่ตา พี่ตา พี่ตาจะทิ้งนกให้อยู่คนเดียวอย่างนี้ไม่ได้นะพี่ตา เราก็โดน พี่ตา พี่ตา